คุณจะเชื่อเขาหรือเชื่อผม ก็เขากังวลว่าเขาจะกลับมาทำเหมือนเดิมไม่ได้ไง ที่จะมีอิสระเสรีภาพ ทำทุกอย่างได้ทุกอย่างอย่างที่เขาต้องการทำกันไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีผมไม่ได้บอกเขาทำไม่ดีทั้งหมดนะ เขาก็จะทำทุกอย่างให้ได้อะเพราะเขาถือว่าเขามาจากประชาชนแล้วเขาถามว่าแล้วเขาเอาอำนาจที่ประชาชนให้เขามาเนี่ย ใช้ในทางที่มันถูกต้องหมดหรือเปล่าหมดไหม แล้ววันนี้การที่ผมทำเนี่ยผมทำเพื่ออะไร แล้วผมใช้กฎหมายเพื่ออะไรทำกฎหมายกับคนทำความผิดใช่ไหมหรือทำกฎหมายกับคนทั่วไป นะกับสื่อกับอะไรผมเคยลงโทษจริงๆจริงจังไหมกับนักศึกษาเคยเอาติดคุกไหมยังไม่มีทักอย่างเลย แต่ตอนสมัยที่เขาอยู่กันเขาปล่อยปละละเลยทุกอันเนี่ยท่านเลือกเอาที่เขาจะเอาบ้านเมืองแบบไหน
เรียกร้องให้ท่านนายกได้เปิดเผยออกมาก่อน
เปิดเผยอะไร
เปิดเผยแนวทาง
ก็ไม่ผ่านก็อำนาจอยู่ที่ฉันไงเรา เข้าใจเขาอำนาจไหม อำนาจเขาก็จะเปิดไม่เปิดก็เรื่องของผม ทำไมอยากรู้กันนักหนาก็ให้ประชามติก็ประชามติไป
แต่จะมีทางออกแน่นอนว่า
มันอะไรที่ต้องทำมันต้องทำอ่ะ มันต้องทำทั้งหมดอะนะ
ท่านนี้เตรียมรับมือไหมว่าถ้าเขาจะไม่ลงเลือกตั้งกันถ้าเขา
ก็ดีที่ไม่ลงดี อย่าลงมาอีกนะ ไอ้คนที่พูดมาไม่ลงอย่าลงนะ
พรรคใหญ่ทั้งสองพรรค
ก็ไม่ต้องลงเดี๋ยวพรรคอื่นเขาลง ก็ลองดูที่ไม่จบก็ลองดูที่กฎหมายก็มีไว้ทำไม
ข้อกฎหมาย
กฎหมายก็มีไว้ทำอะไร นะ ออกทุกอย่างกฎหมายอยากสงบสุขแต่ไม่ปฏิบัติ คนดีอยู่ไม่ได้ ผมถามจะออกทำไมกฎหมายแค่กฎหมายเล็กๆน้อยๆมันยังไม่ทำรัฐธรรมนูญจะไปคุมอะไรมันได้ เข้าใจยังเนี่ยเข้าใจยังสมองอะสติปัญญาเข้าใจยัง ให้คนเขาเข้าใจบ้างจะไม่ดูถูกเธอหรอกไม่ดูถูกใครทั้งสิ้น
กังวลไหมคะว่าแบบ
ไม่กังวล
จะออกมาเคลื่อนไหวอะไรมาก
ก็เครื่องหมายก็โดนจับ ดูที่ว่าติดโดนจับติดคุกจะว่าไง ต่างประเทศผมก็บอกแล้วใครทำประเทศไทยเดี๋ยวผมเอ่ยชื่อบททุกประเทศ
แล้ววันนี้แต่ละพรรคสามารถตั้งโต๊ะแถลงข่าว
ยังไม่ให้ ก็ยังไม่ย่ามันยังพูดกันอยู่เลยอ่ะเธอก็เห็นอยู่ก็พูดทางเธอนี่ไง พูดมาเธอก็ขยายหมดอ่ะ ก็ไม่ต้องเปิดเวทีเปิดทำไม เปิดให้มันด่าขึ้นมากกว่าเดิมเหรอ ก็ไม่ได้ก็ผ่านสื่ออยู่แล้ว
หมายถึงแถลงข่าวตามพรรคอะไรอย่างนี้ก็ยัง
ไม่มี ไม่มีทำไม
ทำไม่ได้ใช่ไหมคะ
ทำไมเล่า ทำได้ไม่ได้ถ้าทำไม่ได้แล้วจะทำไม ถ้าไม่ทำแล้วจะทำไมอ่ะ
วันนี้ก็ยังมีการแถลงข่าว
ก็แถลงอยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวจะจับเอาไหมเล่า พอไปจับก็บอกเดือดร้อนเนี่ยฟังอยู่เนี่ยเอาไหม จับให้หมด
สามารถทำได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้
จับอะ
อ้าวกฎหมายเขาเขียนไว้หรือเปล่าว่าถ้าทำให้ประชามติเสียหายอะไรเหล่านี้10 ปีอ่ะ นั่นแหละโดน10 ปีหมด ไม่โดนวันนี้ก็โดนวันหน้า ผมบอกไว้ก่อนนะ ไอ้คนทั้งหมดโดนด้วย สนับสนุนการทำแบบ ใช่ครับ
สื่อไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
โอ้โห
มันทำให้ท่านนายกเนี่ย
ไม่สนใจ
เสียสมาธิในการทำงานหรือเปล่า
ไม่เสียงานฉันก็ทำเท่าเดิมมากกว่าเดิมไม่ทำไปฉันโมโหก็เรื่องฉัน ฉันโมโหแล้วฉันทำงานกันแล้วกันยิ่งโมโหยิ่งทำงาน ทำได้สองอย่างโมโหด้วย สู้ตายอยู่แล้วไม่กลัวอะไรพลาดเลยไป
ท่านนายกห่วงอะไรบ้างไหม
เอายัง ไม่ห่วง ห่วงอะไรเล่า
ก็เห็นหงุดหงิดอย่างเงี้ยห่วงอะไรบ้าง
ก็หงุดหงิดเพราะว่าหงุดหงิดไง